พัฒนากร คนที่เป็นเหมือนทศกัณฐ์ จับทุกอย่าง ทำทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ปลูกผัก สร้างสัมมาชีพ ดูงานโอท็อป แผนตำบล โคกหนองนา กองทุนแม่ กองทุนพัฒนาเด็กชนบท แก้ไขปัญหาความยากจน TPMAP กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี งานผู้นำอช กลุ่มออมทรัพย์ จปฐ กจช2ค
ครับรับผิดชอบงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขกจ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน
ผมรับผิดชอบงานยุทธศาสตร์กับโครงการโคกหนองนาโมเดลครับผม
รับงานสัมมาชีพค่ะ แล้วก็ค่าสาธารณูปโภคของอำเภอค่ะ
รับงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน แล้วก็โครงการโอท็อปนววิถี แล้วก็โครงการเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนค่ะ
รับผิดชอบงานผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนค่ะ แล้วก็รับผิดชอบงานประหยัดมาตรการประหยัดพลังงานค่ะ
รับผิดชอบงาน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โอท็อปรับผิดชอบงานกลุ่มอาชีพ และรับผิดชอบงาน IPA และรับผิดชอบงานธุรการสำนักงานค่ะ
รับผิดชอบงานสารสนเทศ รับผิดชอบงานเว็บไซต์อำเภอ แล้วก็รับผิดชอบงบบริหารของอำเภอค่ะ
รับผิดชอบงานแผนชุมชน งานสอช และงานกองทุนหมู่บ้าน
รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครับ
เป็นพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลถนน รับผิดชอบงานจัดซื้อจ้างภาครัฐ EGP งานแก้จน TPMAP และงานพัสดุ
รับผิดชอบงานนะคะ การบันทึกโปรแกรมรายงานการเงินและงบประมาณ BPM ค่ะ แล้วก็แผนผลปฏิบัติงานและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายค่ะ
ทุกหยาดเหงื่อแรงกายที่ทำไปก็เพื่อหวังว่า เราจะมีส่วนร่วมในการสร้างความสุขให้ชุมชน สร้างรอยยิ้ม สร้างอาชีพ ให้พวกเขาได้อยู่ดีกินดี ครอบครัวมีความสุข ชุมชนได้รับการพัฒนาให้สมกับชื่อ พัฒนาชุมชน เราไม่รู้ว่าเราต้องเหนื่อยไปเพื่ออะไร เสียเวลาไปทำไม ทำไมเราต้องทุ่มเทถึงขนาดนี้ เหตุผลก็คือ เพราะพวกเขา รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความรัก คราบน้ำตา ก็เกิดเป็นความผูกพัน เป็นเหมือนญาติพี่น้อง เหมือนครอบครัว เหมือนลูก เหมือนหลาน นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงได้ทำเพื่อพวกเขาได้ถึงขนาดนี้